สวัสดีครับ ผม Ak Review นะครับ วันนี้มารีวิว Unbox รองเท้า New Balance นะครับ
XC เจ็ดสิบสอง ซี ดับเบิลยู เอส ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากกลยุทธ์การออกแบบสไตล์ย้อนยุคแต่ยังคงรูปแบบร่วมสมัย โดยมีหลักการเดียวกับรุ่น สามร้อยยี่สิบเจ็ด และ สองร้อยสามสิบเจ็ด ภายใต้คอลเลกชัน Chief Keef ซึ่งเป็นโมเดลที่ไม่ได้เจาะจงว่าสำหรับผู้ชาย หรือผู้หญิงเท่านั้น แต่เป็นรองเท้ายูนิเซ็กซ์ที่มีกลิ่นอายให้หวนนึกถึงในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ
หัวรองเท้าทรงสี่เหลี่ยมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการออกแบบรถแนวคิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ
ด้วยความทรงที่ดูแบบคล้ายๆกับวินเทจนะครับ มีความทันสมัยผสมผสานกันเข้าไป ตัวนี้จะเป็นเหมือนสองชั้นนะครับ ที่เป็นดีไซน์สองชั้น ด้านท้ายมีความหนานะครับ ตรงนี้บริเวณนี้จะมีความหนาที่เป็นเหมือนเป็น bumper ได้อย่างดีนะครับ แล้วก็สำหรับผมคิดว่าค่อนข้างทนทานแล้วก็มีกรอบขอบยางที่นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น XC เจ็ดสิบสอง นะครับ ซึ่งเป็นสีเทาสีที่ Exclusive เฉพาะที่เมืองไทยของร้าน เจ ดี เท่านั้นนะครับ ครับ เรียบร้อยสำหรับตัว New Balance XC เจ็ดสิบสอง ตัวนี้ แล้วเตรียมพบกับคลิปหน้าครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ